หนูสอบถามหน่อย เราจะได้โซฟาแบบนี้เลยเหรอคะ ได้อะไรบ้างดีกว่า
เราได้ทุกอย่างในบ้านนี้ครบทุกชิ้นเลยค่ะ
ทุกชิ้นแบบนี้ที่ได้เห็นเลยใช่ไหมคะ
ทุกชิ้นแบบนี้ที่เห็นเลยค่ะ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ใช่ค่ะ
คำเตือนจากทางบูมเอรีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook และก็ TikTok นะคะ วันนี้นะคะน้องเอ๋อยู่ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไรและอยู่กับแขกพิธีกรรับเชิญคือใครนะคะ เราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพี่ตุ้ยค่ะ
พี่ตุ้ยคะวันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรคะ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋จะพาท่านผู้ชมนะคะ มารับชมโครงการสวยๆนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ชื่ออะไรคะโครงการนี้
ชื่อโครงการเดอะคอลัมน์โครงการสองค่ะ
โครงการสองนะคะหนูสอบถามหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
โครงการนี้กี่ตารางเมตรแล้วก็กี่ตารางวาคะตัวบ้าน
เอ่อ ตัวบ้านเริ่มเริ่มต้นที่ หกสิบเก้า ตารางเมตร แล้วก็เนื้อที่ สามสิบห้า ตารางวาค่ะ
ค่ะ ด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ด้านในประกอบไปด้วยเอ่อสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขกค่ะ แล้วก็หนึ่งที่จอดรถค่ะ
ราคาล่ะคะ
ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ
โหสวยๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้พี่ตุ้ยพาไปชมด้านในนะคะถ้าใครสนใจจะโทรหาได้ที่เบอร์อะไรคะ
ได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า แปด เก้า หก สี่ สี่ ค่ะ
ค่ะ ไปชมด้านในกันเลยจ้ะ
น้องเอกคะวันนี้พี่ตุ้ยจะพามาดูบ้านที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะพาไปดูบ้านที่ตกแต่งพร้อมอยู่แล้วอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสน หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทถ้วน
อ่าที่อยู่ทางด้านโน้นนะคะ
ใช่ค่ะใช่
บอกท่านผู้ชมก่อนนะคะ เป็นราคาเริ่มต้นหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นนะจะเป็นบ้านเปล่าสวยๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครแบบว่าอยากจะได้เฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ พร้อมยกกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะ หยิบแค่เสื้อผ้ามานะคะ เราก็จะได้บ้านหลังนี้เหมือนกันนะคะ พื้นที่เหมือนกันทุกอย่าง แต่มีเฟอร์นิเจอร์ด้านใน
ค่ะ
อยากจะรู้แล้วนะคะ ว่าเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างไรบ้างนะคะ พี่ตุ้ยพาไปชมเลยค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
มีประตูนะคะรอบขอบชิดแบบนี้เลยเหรอคะหนูถามหน่อยก่อนเข้ารับชมบ้าน ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง แล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงในการซื้อบ้านหลังนี้คะ
ค่ะโปรโมชั่นณตอนนี้นะคะทางโครงการแถมแอร์ หมื่นสอง บี ที ยู แล้วก็ฟรีโอนฟรีประเมินฟรีจดจำนองให้กับลูกค้าทุกทุกทุกคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าใครเขาอยากจะกู้นะคะ เขาต้องมีเงินเดือนประมาณเท่าไหร่นะคะ ในการซื้อบ้านหลังนี้
เงินเดือนเริ่มต้นหมื่นหมื่นห้าบาทหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วถ้าไม่รู้เลยเรื่องเอกสารอะไรพี่สามารถยื่นกู้ดำเนินการให้ไหม
พี่ตุ้ยเป็นคนดำเนินการเอกสารทุกอย่างให้ลูกค้าได้ทั้งหมดค่ะ
อืมแล้วหนูสอบถามหน่อยอย่างโครงการอย่างเงี้ยค่ะ มีการรับจดเขาเรียกว่าจองก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะที่โครงการจะจอง ห้าพัน บาทค่ะ
แล้วอย่างเช่นจอง
จอง ห้าพันบาทแล้วก็ยื่นเอกสารได้เลยค่ะ
ยื่นกู้ให้แต่ถ้าสมมติกู้ไม่ผ่านพี่จองพี่เอาเงินคืนไหมคะ
เอ่อคืนเงินให้ลูกค้าค่ะ
คืนเงินให้ด้วยนะคะถือว่าดีนะวันนี้ได้เราได้คุยนะคะกับพี่เจ้าของเนาะก็พาเชิญชมเลยพี่ดูแลโครงการนี้นะคะสำหรับตรงนี้เป็นโรงโรงจอดรถนะคะสามารถจอดรถได้กี่คันคะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อหนึ่งคันค่ะแล้วก็จอดด้านหน้าได้อีกหนึ่งคันค่ะ
หนึ่งคันนี้ท่านผู้ชมถือว่าจัดสวนได้ดีมากๆฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนหญ้าแล้วก็ต้นไม้จริงๆมีก๊อกสนามไว้ล้างพื้นด้วยสำหรับใครที่ซื้อแล้วนะคะล้างรถอยู่บ้านชิวๆได้เลยเพราะมีหลังคาครบแล้วด้วย ส่วนด้านนี้เป็นบริเวณของระเบียง หนูสอบถามหน่อยอย่างเช่นบ้านเปล่าเนี่ยเขาก็จะมีแบบ อ่าระเบียงอย่างนี้ออกมาให้ลงจอดรถอย่างนี้พร้อมเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้แบบนี้เลย
ใช่
แล้วพวกตกแต่งอะค่ะพวกอย่างเงี้ยสนามหญ้าอย่างเงี้ยค่ะให้ด้วยไหมคะ
สนามหญ้าเราก็จะให้เฉพาะบ้านที่เป็นเอ่อบ้านบ้านที่แต่งพร้อมอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อแต่ถ้าบ้านเปล่าก็คือได้บ้านเปล่าๆไม่มีตกแต่งให้
ค่ะ ใช่ค่ะได้บ้านเปล่าๆใช่ก็จะได้บ้านเปล่าๆพร้อมแอร์หนึ่งตัวค่ะ
อืม มาท่านผู้ชมเราเห็นด้านนอกแล้วนะถือว่าสวยจัดสวนได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะ เข้ามานะคะภายในห้องท่านผู้ชมค่ะพี่เขาเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะแยกเป็นบริเวณของโซน นั่งเล่นก่อนนะคะตรงนี้ หนูสอบถามหน่อยเราจะได้โซฟาแบบนี้เลยเหรอคะได้อะไรบ้างดีกว่า
เราได้ทุกอย่างในบ้านนี้ครบทุกชิ้นเลยค่ะ
ทุกชิ้นแบบนี้ที่ได้เห็นเลยใช่ไหมคะ
ทุกชิ้นแบบนี้ที่เห็นเลยค่ะ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหถือว่าได้ครบมากๆท่านผู้ชมมีได้แบบเขาเรียกว่าทีวี โซฟาโต๊ะกลางนะคะแล้วก็พวกอ c เซสซอรี่ด้านนี้คือที่แต่งตกแต่งของ พร้อมแอร์
ใช่ค่ะพร้อมแอร์
ผ้าม่าน
ใช่ค่ะได้หมดทุกชิ้นในบ้านเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะอำเภอเมืองนะคะจังหวัดสุรินทร์ใครอยากจะได้บ้านสวยๆแล้วตรงนี้หนูบอกเลยว่าเหมือนอยู่กรุงเทพอะ เพราะว่าเขาเรียกว่าของขายเยอะมากยามกลางคืนแล้วหนูสอบถามหน่อยถ้าเขาจะซื้อตรงนี้สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆจากตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
อืม ใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหมคะก็จะเป็นตลาดมหาเฮงก็จะเป็นเอ่อ ห้วยเสนงที่สามารถเอ่อไปได้ใกล้ๆประมาณนี้ค่ะอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงค่ะ
ค่ะ แล้วแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดนิยมจังหวัดสุรินทร์ มีอะไรบ้างคะ
ก็ที่ยอดนิยมใช่ไหมคะก็จะเป็นเอ่อช้าง ค่ะที่ที่เขาไปดูช้างกันที่ท่าตูมอะค่ะอันนี้ก็สามารถวิ่งเส้นทางเอ่อเลี่ยงเมืองไปได้ค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ใกล้ถนนเส้นหลักแล้วก็เส้นเลี่ยงเมืองวิ่งออกได้รอบเมืองเลยค่ะค่ะ
อืม โอ้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนของรับประทานอาหารที่เห็นอยู่อย่างนี้คือได้ครบเลยไหมคะ
ได้ครบเลยค่ะ
โอ้โหหรูมากท่านผู้ชมนะคะมีจัดแบบพ็อปให้เรียบร้อยว่าเวลาเราซื้อบ้านเราตกแต่งไม่เป็นมาดูหลังนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ ไปจ้ะ ทางด้านทางโน้นจะเป็น
อันนี้จะเป็นห้องนอนค่ะ
ห้องนอนนะคะถึงสองห้องด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่พาหนูชมด้านในหน่อยค่ะ
อันนี้จะเป็นห้องนอนสำหรับเอ่อครอบครัวเล็กๆก็จะนี่จะเป็นห้องลูกค่ะ
อืม
เราทำเตียงไว้สามฟุตค่ะ
อย่างโซนตรงนี้นะคะมีทั้งหมดกี่หลังด้วยกันคะ
สี่สิบเอ็ดหลังค่ะ
สี่สิบเอ็ดหลัง
ใช่ค่ะ
มีแบบวันไทยไหมคะว่าแบบห้องนอนใหญ่กว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทางโครงการจะมีอยู่สอง type ค่ะจะเป็น type A แล้วก็ type B ค่ะ type A จะเป็นห้องนอนติดกันส่วน type B จะเป็นห้องนอนแยก
อ๋อ
ค่ะ
แบบนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น type อะไรคะ
ไทเอค่ะ
type A นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีเตียง มีม่าน มีแอร์ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะมีแอร์
มีตู้เสื้อผ้า มีทุกอย่างอย่างนี้เลยเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมถือว่าคุ้มนะ อย่างที่หนูบอกเลยค่ะ ต้นคลิปยกแค่เสื้อผ้ามา มาเที่ยวชิลๆได้
ค่ะ
วันหยุดพักผ่อนนะซื้อไว้ไม่แพงด้วยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ราคาถือว่าถูกเลยพร้อมกับที่ดิน
อืม
บ้านพร้อมที่ดิน ราคาถูกอย่างนี้มือหนึ่งหรือมือสองคะเนี่ย
ค่ะ มือหนึ่งค่ะบ้านมือหนึ่งค่ะใช่ค่ะ
มือหนึ่ง อืม ซื้อตอนนี้แถมแอร์นะคะ ฟรีจดจำนอง ฟรีประเมิน
ค่ะ
ฟรีทุกอย่างวันโอน
ฟรีทุกอย่างเลยใช่ค่ะวันโอนถือแค่บัตรประชาชนใบเดียวไป
ห้องต่อไปนะคะ เป็นบริเวณของห้องนอนที่สอง ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเอ่อทุกอย่างในห้องนี้คือเราให้ลูกค้าหมดเลยอันนี้จะเป็นเตียงห้าฟุตพร้อม เอ่อโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้ผ้าแล้วก็ sideboard วางทีวีค่ะ
อ๋อมีแอร์
พร้อมแอร์หนึ่งตัวค่ะ
โอ้โห ถือว่าครบมากท่านผู้ชมขาแล้วตกแต่งสไตล์ห้องที่แบบคลาสสิกมากๆ เป็นสีคุมโทนดำเทาออกแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องน้ำ
ใช่ค่ะห้องน้ำค่ะ
พี่ตุ้ยพาไปชมเลยค่ะ นี่มีแบบว่าจัดวางชั้นหนังสือไว้ให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
ถือว่าใครแบบเวลาซื้อจริงๆก็อาจไว้ไว้ไว้วางของก็ได้ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ค่ะ ห้องน้ำของเราบอกไว้ก่อนว่าตรงนี้เอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นเราจะติดตั้งให้ลูกค้าหลังจากวันที่โอนแล้วค่ะ
ก็จะได้แบบนี้หมดทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ได้ทั้งหมดเลยเพิ่มเติมคือเครื่องทำน้ำอุ่น
เครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
ค่ะ
มีห้องน้ำหลังนี้ก็มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ใช่ค่ะ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
หนูไม่เห็นห้องครัวเลยคะ ห้องครัวอยู่ตรงไหนคะ
ห้องครัวจะอยู่ด้านนอกค่ะเพราะว่าเอ่อบ้านเราจะเน้นเป็นครัวไทยที่ทำอาหารรสจัดก็จะเลยยกเคาน์เตอร์ครัวไปไว้ข้างนอกค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ตุ้ยพาไปดู
นี่เลย
นี่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นต่อเติมครัวด้านนอกก็จะมีเคาน์เตอร์ให้พร้อมเลย
ใช่ใช่ค่ะ
มีซิงค์ มีทุกอย่างแบบนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีทุกอย่างแบบนี้ ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมถือว่าดีมากๆเลยนะ หนูมาชม หนูก็ไม่รู้ว่าบ้านอ่ะ ของแต่ละจังหวัดเป็นยังไง พอหนูมาเห็นนะ อันนี้หนูเห็นแบบไม่ได้เมคกับพี่เขารู้ว่าอะไรเลยนะ ท่านผู้ชมก็คือหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนหน้านี้ แล้วหนูก็เห็นแบบแปะข้างๆ แล้วเราเห็นราคาถูกนะคะ เราเห็นราคาถูก เราก็เลยอยากจะรู้ว่าของจริงเนี่ยราคาถูกจริงๆหรือเปล่า แล้วบ้านเขาเป็นลักษณะแบบไหน
ค่ะ
พอมาดูแล้ว อืมกับราคาถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย
ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านเปล่าๆเนี่ย พี่ๆอยากจะได้หนึ่งล้านสี่แสน
หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทใช่ค่ะ
ห้าหมื่นบาท แต่ถ้าหลังที่เรามาดูตรงนี้
หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ
ที่มาอยู่ที่
หนึ่งล้านเจ็ดค่ะ
ค่ะ ขอเบอร์นะคะ พี่ตุ้ยอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะศูนย์เก้าเก้าสองเก้าแปดเก้าหกสี่สี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้น้องเอกกับพี่ตุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ